ขึ้นแล้ว
กินเบ็ดฟิต
โยกเยกแล้ว
จมหรือเปล่า
เฉียว
เฉียว
ขึ้นแล้ว อุ้ย
อุ้ย
อย่ากระเด็น
โอ้ยกระเด็นแล้ว
อย่ากระเด็นออกมาข้างๆ
ยังกัดไม่โดน เฮ้ยแม่จิบอยู่พี่ แล้วก็ฟิวเหยื่อหายไปแล้วนะเมื่อกี้นี้ตกใจหมด
มันเต็มคำเลยเมื่อกี้
นู่นจิบอยู่นู่นแล้ว
กัดขาเจ้าเด้อพี่
จิบอยู่นี่
ลูกขึ้นแล้วครับ นี่แม่อยู่ด้วยเลย ตุ้ม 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 จัดเลย ขึ้นแล้ว
อืมยัง
กัดร้อยมาแล้วครับ
ตามมานะ
ไม่
อืม
จังหวะไม่แม่น นั่นนั่น
อืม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 
สวยเลยดอกนี้ ตูม โอ้ย
อืมอืม
นี่
งุนงานงุนงาน
เรียบร้อย โอ
อืม้
ย
ตัวลงไม่เอานะมันเอาตรงใบบัวไว้
ก็หนามบัวบาด
อืมไปนู่นแล้วพี่
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว นี่โอ้เห็นแต่หัวเลย
แม่จิ๊บ
เรียบร้อยดอกเนี้ย อุ้ม อุ้ม อุ้ย
บอกใกล้ไปเดี๋ยวลูกตกใจ ไกลกว่านี้นิดนิด
โอ้
อืม อืม
ถ้าวัดจังหวะแรกน่า จะติด
เข้าป่าวะ มันไม่โดนเลย
มันไม่โดนเลย อะไรไงจิบแล้วนะ
กระโดดปลาลงมาเลย ข้ามสายบัวมากัด เนี่ยอยู่ ในกอบัวมีอาการตลอดเลย แต่น้ำที่โล่งไม่เอาอีก น่ะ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  กอบัวนะมีตลอดเลย
อยู่ในบ้านนะเก่งจัง
ขึ้นในดวปลาเลย อืม อืม
กัดสิ เอาทำไมอ่ะปลาช่อนหรือปลาชะโดเนี่ย
ขึ้นแล้ว
อืม อืม
เกือบน้ำปู
อุ้ย
กระโดดปลาลงมาเลยกระโดด
ตัวกิโลนั่นนะ
น่าจะสัก2 โล
ประมาณนั้น
อ๋อ
จะหยอกสิ <laughs> เอาจริงๆไหม
ทำแรงๆเกินไป
ทำเหมือนหยอก
นั่นไงจิบอยู่นั่นนี่
เรียบร้อย
อืม
อยู่ พ่อ
แต่พอคนถามมึงก็บอกว่าไม่เท่าไร มึงลองดูสิ มึงลองดูดีๆสิ บอกก็ดีเบ็ดก็ฟรีมึงไม่ต้องยืมใครปลาชอบเห็นเป็นต้องกัด action แบบนี้
ตัวนิดเดียวเอง
อีกเอาอีกเอาอีก
ตัวนิดเดียวเอง
ผมก็วัดไปสามที
อย่าหย่อนนะครับอย่าหย่อนนะครับ
ตัวไหน
อย่าหย่อนนะครับ
อืมเคยอยู่เคยอยู่
โอน
อืมจะตัก gripper ไม่ยืมครับ
มี gripper เลยครับ gripper มีไหม
เปอร์
เอายกเลยโอ้โห
โอ้โห สุดยอด
ยกเลย อ่ะหนึ่งตัวกับจอร์ดนะครับ บิ๊กจอร์ด ไซส์ใหญ่นะตัวเนี้ยคือชะโดจิบข้างๆคอก
ฉีกข้างๆคอก กี่ชั่วโมงตัวเนี้ย
นานอยู่นะ
อืมอืมอืมเดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อย
อย่า อย่าพึ่ง ให้มันได้ยินบอกว่า
ไม่ตวงจิบ
กัดแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ปล่อย ผมพูดเล่น
<laughs>
นี่ครับ
อืม
สอง
สองกว่า
กว่าเท่าไหร่ 2.1
กว่าเหมือนกัน
กว่าเหมือนกันนะ จอร์ดนะจอร์ดนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูป ถ่ายภาพนิ่งหน่อย เดี๋ยวค่อยปล่อย ไหวไหม เอาไหวนะ
เดี๋ยวหัวทิ่ม
โอเคครับหนึ่งแต้ม พี่จอร์ด มันยอดมาก
ไอ้จอนลงวิบลงวับลงวิบลงวับมาเห็นอยากจะเข้ามากันเยอะจนผมปวดข้ามา แม่สิเลิฟไอ้จอจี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  จวดจวดอาจารย์